วันนี้พ่อพาโบกี้มาขี่จักรยานอีกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้โบกี้มีพัฒนาการแล้วครับ โบกี้สามารถขี่ผ่านประตูรั้วนี้ได้แล้วครับอ่ะโบกี้โชว์หน่อยขี่ผ่านประตูรั้วเร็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 วโอ้โห
อะไรที่จะเก็บ
ขี่ได้แล้วครับ ไหนดูหน้าสิ
พอจะเก็บมะลึงมาต้มค่ะ
ไหนดูหน้าสิโอ้โห
แต่เมื่อกี้จะเก็บมะลึงมาต้มค่ะ
ค่ะมารุมมาตุ้มอะไรคะ
มะลึงมาต้มคุณอยู่ข้างบน
อืม
ใคร ใครทำเนี่ยแกง
ใครทำนะ
คุณป้า
ป้าอะไรนะทำ
ป้าป้อม
อันนี้มันต้นอะไรนะ
อันนี้มันต้นสเคยค่ะ อันนี้มันต้นตะเคยค่ะ
ต้นสะเคยเหรอคะ
ตะเคยค่ะ
อ่าอ่าเอาวายวายวายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอจะต้องคิดเอาต้นตะเคย
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ว่าเอาวางไว้ดีๆวางไว้อย่างนี้แหละอ่าไป
พอจะพอจะเนี่ยนะคะ
เด็กยังเล่นไม่ได้เขาไม่ให้เด็กเล่นไม้สอยอันนี้เขาเรียกไม้สอย
มาใส่เก็บนะคะ
ไม้สอยเก็บเก็บเก็บอะไรนะฝักอะไรนะ อ่า
มาตุ้มมาลง
อ่าขี่มาทางนี้ต่อนี่ขี่เข้ามา ไปดูคุณโบกี้จะขี่ผ่านเข้ามานะครับ เขาใส่รองเท้าก่อนเพราะรองเท้าเขาหลุด ใส่ได้แล้วครับ เขาจะกลับตัวขี่ผ่านเข้ามานะครับคอยดูนะครับว้าขี่มาแล้วครับโอ้โห ว้า
ผมทำอะไรผมที่ทำ
รถคุณโบกี้ล้มครับ รถคุณโบกี้ล้มครับ ใส่รองเท้าครับว่ายรถคุณโบกี้ล้มเลยครับ ไหนดูหน้าคุณโบกี้ครับ
จิ้ม
คุณโบกี้ยังหัวเราะได้ครับคุณโบกี้ไม่ร้องไห้แล้วครับเพราะคุณโบกี้หัวเราะได้ คุณโบกี้ขี่ต่อครับ มีหมามาคอยต้อนรับคุณโบกี้ด้วยครับ เอาละครับคุณโบกี้ขี่ย้อนกลับมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณโบกี้จะขี่ผ่านไปได้โดยไม่ล้มหรือเปล่าครับ เอาครับ คุณโบกี้ขี่แล้วครับถึงนี่แล้วครับคุณโบกี้ขี่ผ่านได้ไหมครับ โอ้ขี่ผ่านได้แล้วครับ <laughs> รถไม่โยกล้มแล้วครับ เมื่อสองสามวันก่อนคุณโบกี้ยังขี่ไม่ได้เลยครับ แต่ตอนนี้คุณโบกี้ขี่ผ่านได้แล้วอ้าวไหนลองขี่ผ่านอีกรอบหนึ่งสิ ขี่ผ่านโชว์อีกรอบหนึ่งสิครับ คุณ
จะจะ นี่เก็บลูกมันลงมา
อ๋อเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะเดี๋ยวรอมาเก็บพร้อมแม่ นะคะ อ่าขี่ผ่านหน่อย โอ้โหขี่ผ่านได้สบายมากครับ
มาด้วยค่ะนะ
<laughs> มาดูคุณโบกี้ครับ อ่าแล้วก็ขี่กลับมาเลยครับ ขี่เลี้ยวรถกลับมาเลยครับ เขาขี่กลับมาแล้วครับ
พ่อจ๋า
จ้า
พ่อจ๋ามาขึ้นอะไรนี่
อ๋อหมาขึ้นที่นั่งไงนี่ไง
มาขึ้นที่นั่งทำอะไร
หมาขึ้นที่นั่งดูโบกี้ขี่จักรยานอ่ะเออ ไหนโบกี้ขี่จักรยานหันหน้ามองพ่อสิ ชูสองนิ้วไหม คุณโบกี้จะขี่ข้ามอีกแล้วครับ โอ้โหข้ามได้สบายมากครับ <laughs> จะขี่ไปทางไหนต่อครับทีนี้ จะขี่ไปถึงด้านหลังประตูหลังไหมครับ ไปไหมครับ จะขี่ไปทางไหนครับ จะขี่ผ่านทางนี้อีกแล้วครับ ตูม
ระวังตก ระวังตกเด็กไป
ขี่ดีๆนะครับระวังตก ไปแล้วครับ อ่าวนกลับมาอีกรอบหนึ่งสิ อ๋อแล้วครับวนกลับมาแล้วครับ คุณโบกี้วนกลับมาแล้ว เก็บไม่ได้หรอกมันไม่มีไม้สอยมาขี่กลับมาก่อน เร็ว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  เดี๋ยวให้แม่พามาเก็บ เก็บไม่ได้หรอกมันสูงอ่ะ คุณโบกี้เขาเอาของเลยนะเข้าไปดูใกล้ๆสิ ซูมเข้าไป
เขาเขาเขาไม่
อ่าขี่จักรยานมา ขี่จักรยานมาไม่ต้องเดิน
เอาไม้มาตี มาจ้า มาจ้านุ่นอะไรนุ่น
จ้า ไหน พระจันทร์ค่ะโอ้โหพระจันทร์ครับ
มาถ่ายอะไรคะ
ถ่ายพระจันทร์ครับ คุณโบกี้รู้จักพระจันทร์ไหมครับ โอ้ยวิ่งตามคุณโบกี้แล้ววิ่งตามคุณโบกี้แล้ว ป้าขี่ไปถึงประตูนู่นไหม ไปไหมคะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปอ่ะดูดูก่อนสิมองหน้านี่ไง
อ้าจำไม่ได้เลย
พ่อกับโบกี้คนไทย
จำไม่ได้ มาดูใคร
อ่าฝ่ายหมาดูโบกี้กับพ่อแหละ วายวาย รองเท้าหล่นใส่ดีๆครับ ปีนปีน ขึ้นได้แล้วไหม ขึ้นได้แล้วครับอ้าวหันมองนู่นขี่ไปทางนู้นก่อน